หลังจากชัยชนะของคณะราษฎรที่มีต่อฝ่ายคณะกู้บ้านกู้เมืองในปี สองสี่เจ็ดหก และการที่คณะราษฎรอ้างว่าได้รับการสนับสนุนจากรัชกาลที่เจ็ดทำให้สถานะของรัฐบาลมีความน่าเชื่อถือจนมีประชาชนบางส่วนแกะสลักเทวรูปโบราณคล้ายพระอิศวรด้วยหินทรายโดยใช้ใบหน้าของพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นแบบ โดยตั้งชื่อว่า อิศวรปรางปราบอสุรตรีปุรัมเทิดรัฐธรรมนูญสยามรัฐ เพื่อเชิดชูคณะราษฎรเปรียบประหนึ่งเทพที่นำพาไปสู่ยุคสมัยใหม่ แต่การสละราชสมบัติของรัชกาลที่เจ็ดทำให้รัฐบาลพระยาพหลเริ่มรู้สึกสั่นคลอนและเห็นว่าการสร้างความเชื่อมั่นในระบอบใหม่มิอาจจะทำได้ในรูปแบบเดิมแค่ความเชื่อมั่นในหลักหกประการของคณะราษฎรนั้นยังไม่เพียงพอ ยิ่งมีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติด้วยแล้วยิ่งทำให้คณะราษฎรตกเป็นเป้าในฐานะปรปักษ์กับพระเจ้าแผ่นดิน จึงต้องลบล้างการศึกษาและวัฒนธรรมเดิมอันยึดโยงกับกษัตริย์นั้นเสียโดยอาศัยช่วงเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดยังทรงพระเยาว์ และยังต้องทรงศึกษาต่ออีกหลายปีกว่าจะทรงกลับมาครองราชย์ จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วงชิงการนำและจูงใจประชาชนให้ภักดีต่อคณะราษฎรมากกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ในเวลานั้นคณะราษฎรได้พยายามแต่งตั้งพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์อดีตผู้ดูแลพระราชทรัพย์ของรัชกาลที่เจ็ดให้มาเป็นประธานคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลที่แปด ซึ่งกรมอนุวัฒน์จตุรนต์ปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอแต่พระยาพหลได้ทาบทามโดยตรงอย่างหนักจึงจำใจต้องรับตำแหน่ง เมื่อความล่วงรู้ถึงพระเนตรพระกรรณรัชกาลที่เจ็ด พระองค์ก็ไม่ได้ทรงแปลกพระทัยแต่กลับสบายพระราชหฤทัย เพราะกรมอนุวัฒน์จตุรนต์เป็นที่รู้จักมักคุ้นกันและเป็นคนไม่อกตัญญู ต่อมาไม่นานคณะราษฎรได้ตราพระราชบัญญัติว่าด้วยการยกเว้นภาษีอากรอันเกี่ยวแก่ทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอาไว้ล่วงหน้า เพื่อจัดการทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ในกรมพระคลังข้างที่ โดยมุ่งจะยึดเอาเงินพระคลังข้างที่จากรัชสมัยรัชกาลที่ห้าอันเกิดจากการกล่าวหาในศาลพิเศษว่ารัชกาลที่เจ็ดทรงสนับสนุนพระองค์เจ้าบวรเดชให้ก่อการปฏิวัติแม้ว่าข้อกล่าวหานั้นจะไม่มีมูลเลยก็ตาม แรงกดดันมหาศาลจึงประดังเข้ามาที่ผู้สำเร็จราชการในรัชกาลที่แปดกรมอนุวัฒน์จตุรนต์จึงตัดสินใจปลงพระชนม์พระองค์เองด้วยการยิงพระแสงปืนเข้าไปในพระโอษฐ์สิ้นพระชนม์บนที่บรรทม รายงานตำรวจระบุสาเหตุว่าพระองค์ทรงลำบากพระทัยในการปฏิบัติงานในฐานะที่ทรงเป็นผู้จัดการพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด การสิ้นพระชนม์ของกรมอนุวัตรจตุรนต์ทำให้การแทรกแซงทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์หยุดชะงักลงครู่หนึ่ง ต่อมาคณะราษฎรได้แต่งตั้งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาเป็นประธานคณะผู้สำเร็จราชการในรัชกาลที่แปดขึ้นมาแทน ซึ่งพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาเป็นผู้ใกล้ชิดและอำนวยความสะดวกให้กับคณะราษฎรมาตลอดตั้งแต่วันเปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองสี่เจ็ดห้า และในช่วงเวลาที่สยามประเทศไร้ซึ่งพระมหากษัตริย์บนแผ่นดินนั่นเองทรัพย์สินในพื้นที่หลายส่วนที่อยู่ใต้ความดูแลของกระทรวงวังและพระคลังข้างที่ก็เริ่มถูกจำหน่ายจ่ายแจกไปให้หน่วยงานราชการภายใต้ความดูแลของรัฐบาลคณะราษฎรเช่นพื้นที่ส่วนวังหน้าเก่าซึ่งเดิมทีรัชกาลที่ห้าเคยมีพระราชประสงค์อย่างแรงกล้าที่จะให้สยามประเทศมีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พระองค์จึงทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนหนึ่งเพื่อก่อตั้ง The Royal Museum ณ พื้นที่วังหน้าสำหรับให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้อย่างในต่างประเทศ ดังนั้นสิ่งของภายในพิพิธภัณฑสถานทั้งตัวอย่างสัตว์ป่าสตัฟพันธุ์พืชต่างประเทศก็ล้วนมาจากเงินพระราชทานเพื่อไปซื้อสัตว์จากต่างประเทศมาเก็บไว้ทั้งสิ้นเพราะในเวลานั้นสยามไม่นิยมการทำสตัฟสัตว์ซึ่งพระองค์ทรงตระเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ทว่าหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า The Royal Museum ได้ถูกยกเลิกเพื่อนำพื้นที่ดังกล่าวไปแปรรูปโดยบางส่วนได้กลายเป็นพื้นที่ทหารภายใต้กระทรวงกลาโหม สัตว์สตัฟและสิ่งของอ้างอิงประวัติศาสตร์ได้สูญหายไปหลายชิ้นเฉกเช่นที่ปรากฏเป็นเรื่องราวในหนังสือธรรมชาตินานาสัตว์เล่มสองที่หมอบุญส่งเลขกุลนักอนุรักษ์สัตว์ป่าระบุไว้ว่า เนื่องจากคณะกรรมการพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในสมัยนั้นไม่สนใจต่อธรรมชาติวิทยาสนใจแต่พระพุทธรูปเก่าๆและวัตถุโบราณสมัยต่างๆพอเก็บวัตถุโบราณได้มากเข้าที่ทางที่จะเก็บวัตถุโบราณก็มีไม่พอที่จะเก็บ เห็นว่าสัตว์สตัฟต่างๆนั้นอยู่เปลืองที่จึงขยับขยายย้ายสัตว์สตัฟเหล่านั้นไปไว้ตามโรงเรียนต่างๆสัตว์สตัฟเหล่านี้พอไปอยู่กระจัดกระจายเช่นนั้นก็ไม่มีใครดูแลถูกเด็กนักเรียนขึ้นขี่เล่นบ้างถูกยืมเป็นกระสอบทรายซ้อมมวยเล่นบ้างถูกเตะเล่นต่างฟุตบอลบ้างไม่ช้าก็พินาศพังเค แล้วก็ถูกลากไปทิ้งลงถังขยะของเทศบาลจนแทบหมดสิ้นมีเหลือชิ้นดีๆบ้างที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และยังคงเห็นซากเหลืออยู่อีกมากที่ในโรงเรียนสวนสุนันทาในปัจจุบันนี้แต่ส่วนมากกลายเป็นสัตว์หนังกลับขนร่วงจวนหมดแล้วทั้งสิ้น การอุบัติขึ้นของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติในสมัยนั้นด้วยเงินทุนพระราชทานก้อนใหญ่และการล้มเลิกไปอย่างรวดเร็วจึงกลายเป็นประวัติศาสตร์อันน่าเศร้าแสนเศร้า อย่างไรก็ตามเมื่อคณะกรรมการฝ่ายคณะราษฎรเข้ามาตรวจสอบเงินพระคลังข้างที่ก็พบว่าเงินจำนวนหนึ่งหายไป ซึ่งเป็นเงินที่ฝากไว้ในนามของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่ครั้งรัชสมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า รัฐบาลคณะราษฎรจึงได้ยื่นฟ้องพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นจำเลยที่หนึ่ง และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเป็นจำเลยที่สอง ให้ชดใช้เงินแก่กระทรวงการคลังเป็นจำนวน หกล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสองบาทเก้าสิบสองสตางค์ทันที เพราะรัฐบาลเชื่อว่า พระองค์ทรงนำไปใช้จ่ายเพื่อรักษาพระองค์ในต่างประเทศแล้วไม่มีการนำมาคืนรัฐบาลแม้ว่าพระองค์จะทรงลี้ภัยเป็นสามัญชนในต่างประเทศแล้วก็ตาม การฟ้องร้องในครั้งนี้มีโจทก์คือกระทรวงการคลังโดยนายปรีดีพนมยงค์ ได้ขอให้ศาลสั่งยึดทรัพย์จำเลยระหว่างการพิจารณาไว้ก่อนด้วย โดยอ้างเหตุผลคือเกรงจำเลยทั้งสองจะยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน แม้อธิบดีศาลแพ่งจะมีคำสั่งไม่อนุญาตตามคำร้องของโจทก์แต่คณะราษฎรซึ่งดูแลกระทรวงยุติธรรมในเวลานั้นก็มีคำสั่งย้ายอธิบดีศาลแพ่งขึ้นไปดำรงตำแหน่งในศาลฎีกาทันที และไม่กี่เดือนต่อมาได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการโทษฐานรับราชการมานาน เวลานั้นนาวาเอกหลวงกาดสงครามกรรมการตรวจรับงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งทำหน้าที่ตรวจบัญชี ได้นำเจ้าหน้าที่บุกเข้าวังสุโขทัยเพื่อทำการปิดหมายยึดทรัพย์โดยได้ริบทรัพย์สินไว้ทั้งหมดรวมอสังหาริมทรัพย์คือตัววังสุโขทัยด้วยรวมมูลค่าทั้งหมดราวสามล้านกว่าบาท การที่ศาลอุทธรณ์สั่งให้อายัดและยึดทรัพย์ได้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการสู้คดีของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเป็นอย่างมากเพราะไม่มีเงินที่จะไปสู้คดีต่อและต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด หลังจากที่ศาลพิพากษาให้พระองค์เป็นฝ่ายแพ้คดีส่งผลให้วังสุโขทัยและทรัพย์สินอื่นๆของพระองค์ที่รัฐบาลริบเอาไว้นั้นถูกนำไปขายทอดตลาดแต่ก็ไม่มีใครกล้าซื้อ รัฐบาลจึงนำวังสุโขทัยไปเป็นอาคารของกระทรวงสาธารณสุขณเวลานั้น การกระทำการโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินของพระมหากษัตริย์และการฟ้องร้องรัชกาลที่เจ็ดของคณะราษฎร สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากให้แก่ทหารชั้นประทวน ซึ่งยังคงมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ครั้นเมื่อเห็นกลุ่มทหารฝ่ายพระองค์เจ้าบวรเดชถูกกวาดล้างและทราบถึงความจริงจากพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติของพระเจ้าอยู่หัวก็ยิ่งเห็นว่ารัฐบาลพระยาพหลหลู่พระเกียรติยศแห่งพระมหากษัตริย์ ด้วยเหตุนี้กลุ่มทหารนายสิบจึงพยายามรวบรวมพรรคพวกที่จะก่อรัฐประหารโดยมีกลุ่มเชื้อพระวงศ์บางพระองค์ขุนนางและนายทหารนอกราชการให้การสนับสนุนอย่างลับๆโดยมีสิบเอกถมเกตอำไพเป็นหัวหน้าคิดก่อการพร้อมกับทหารในพระนครจำนวนหนึ่ง ราวเดือนมิถุนายน สองสี่เจ็ดแปด จึงเริ่มมีการพบปะและวางแผนกันในร้านอาหาร โดยกำหนดก่อการในวันที่ ห้า สิงหาคม สองสี่เจ็ดแปด เวลา สามนาฬิกา กองกำลังทหารที่ออกปฏิบัติการจะทำการอย่างเด็ดขาดไม่มีการยืดเยื้อ ด้วยการสังหารหลวงพิบูลสงคราม ผู้มีอำนาจสูงสุดในกองทัพบก และพันตำรวจเอกหลวงอดุล อดุลเดชจรัส อธิบดีกรมตำรวจ เพื่อนสนิทของหลวงพิบูล ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการตำรวจ รวมไปถึงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา ประธานผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งเป็นเจ้านายเชื้อพระวงศ์ระดับสูง แต่ไปสนับสนุนกลุ่มคณะราษฎร และหม่อมเจ้าวันไวยทยากร ที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นนักเรียนทุนหลวงไปศึกษาต่างประเทศ มีความรู้ระดับนักวิชาการ แต่กลับเอาความรู้ไปรับใช้คณะราษฎร ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ผ่าเหล่าผ่ากอ ต้องกำจัดทิ้งเสีย ส่วนนายปรีดีพนมยงค์ มันสมองของคณะราษฎร มีแผนให้จับตายเท่านั้น ส่วนพระยาพหลเป็นบุคคลที่ทุกฝ่ายให้ความเคารพ จึงคิดจับไว้เป็นเพียงตัวประกัน แผนการก่อปฏิวัติครั้งนี้จะยึดเอาตึกกระทรวงกลาโหมเป็นกองบัญชาการชั่วคราว ทั้งยังเตรียมประกาศทันที หลังจากที่ยึดอำนาจสำเร็จว่า จะทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับสู่ราชอาณาจักร เพื่อถวายระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และราชบัลลังก์คืนแก่พระองค์ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องนี้ พระองค์ไม่ได้ทรงรู้เห็นด้วยเลยแม้แต่น้อย แต่แผนการลับนี้ได้ถูกเปิดเผย ด้วยความผิดพลาดทางการสื่อสาร ทำให้ฝ่ายหลวงพิบูลสงครามทราบเรื่องก่อน จึงมีคำสั่งให้เริ่มกวาดล้างจับกุมผู้คิดก่อการกบฏ ในวันที่ สาม สิงหาคมเวลาเที่ยงครึ่ง การจับกุมผู้ก่อการทั้งหมดเสร็จสิ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคม มีผู้ถูกจับกุมเป็นนายทหารชั้นประทวน ยี่สิบสอง นาย และพลเรือหนึ่งคน การกวาดล้างฝ่ายกบฏครั้งนี้ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อและไม่มีการต่อสู้ และแล้วรัฐบาลคณะราษฎรก็ได้กระทำการขัดต่อเจตนารมณ์ของรัชกาลที่ เจ็ด อีกครั้ง โดยจัดตั้งศาลพิเศษ พิจารณาโทษประหารกับพวกกบฏนายสิบเหล่านี้ ตามพรบจัดตั้งศาลพิเศษพิจารณาความผิด แก้ไขเพิ่มเติมจากปี สองสี่เจ็ดหก โดยมีเงื่อนไขว่า ผู้ต้องคำพิพากษาประหารชีวิต สามารถทูลเกล้าถวายฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษต่อพระมหากษัตริย์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หากไม่ยื่นฎีกาถวายภายในเวลากำหนด หรือยื่นไปแล้ว แต่ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษตามกำหนดเวลา ให้เอาตัวผู้ต้องหานั้นไปประหารชีวิต ในการสอบสวนผู้ต้องหาระดับผู้ก่อการ รัฐบาลพยายามเค้นว่าใครอยู่เบื้องหลัง โดยมีความพยายามให้ซัดทอดไปถึงพระยาทรงสุรเดช แต่ผู้ต้องหาทั้งหมดยืนยันว่า เป็นการกระทำของพวกตนเท่านั้น ศาลพิเศษนี้ไม่มีทั้งทนาย ไม่มีอุทธรณ์ฎีกา และตั้งผู้พิพากษาขึ้นได้ตามใจชอบ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้พิพากษาที่ผ่านคดีต่างๆมาแล้ว อย่างศาลคดีปกติ การสอบสวนเป็นไปอย่างเร่งรีบและมีคำพิพากษาออกมาในวันที่สามกันยายน โดยให้จำคุกตลอดชีวิตนายทหารผู้คิดริเริ่มก่อการแปดนายจำคุกยี่สิบปีสามนายจำคุกสิบหกปีหนึ่งคน ซึ่งเป็นพลเรือนคนเดียวชื่อนายนุ่นณพัทลุงอดีตนายสถานีรถไฟที่เคยร่วมกับคณะก่อการของพระองค์เจ้าบวรเดชส่วนคนอื่นๆนั้นศาลยกฟ้องให้พ้นข้อหายกเว้นสิบเอกสวัสดิ์มหมัดที่ปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาจึงเป็นนักโทษคนแรกที่ถูกลงโทษประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า นักโทษทั้งหมดที่เหลือถูกจับติดคุกที่บางขวางร่วมชะตากรรมกับนักโทษในคดีสงครามกลางเมืองสองสี่เจ็ดหก รัฐบาลพระยาพหลสามารถปิดฉากการกบฏครั้งนี้ลงได้ในขณะที่พระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกำลังถูกทำลายอย่างย่อยยับจากการถูกฟ้องร้องและยึดทรัพย์อย่างน่าหดหู่ นับเป็นโอกาสอันดีที่คณะราษฎรจะช่วงชิงการนำเพื่อจูงใจประชาชนให้ภักดีต่อรัฐบาลคณะราษฎรมากกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ รัฐบาลคณะราษฎรจึงตัดสินใจเพิ่มความเชื่อมั่นในรัฐธรรมนูญ โดยยกระดับในสถานะสัญลักษณ์ทางการเมือง ด้วยการนำเสนอรัฐธรรมนูญผ่านความศักดิ์สิทธิ์จับต้องได้ และมีสถานะไม่แตกต่างจากของขลังเนื่องจากรัฐธรรมนูญยังเป็นเรื่องใหม่ ยากที่จะทำให้ประชาชนเข้าถึงและเข้าใจได้โดยง่าย เหมือนดั่งที่พระยาพหลเคยกล่าวว่า จะรักษาไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม จะต้องช่วยกันรักษาให้มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆคือต้องพร้อมด้วยกาย วาจา ใจ ไม่ใช่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นซึ่งจะนำไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญ และเพื่อความขลังในรัฐพิธี รัฐบาลคณะราษฎรจึงสร้างรัฐธรรมนูญจำลองขึ้นเจ็ดสิบชุด นำไปประดิษฐานตามสถานที่เหมาะสมตามจังหวัดต่างๆโดยมีพิธีอัญเชิญเฉกเช่นของขลังให้ผู้คนกราบไหว้และมีการนำไปเป็นอนุสาวรีย์ประดับเมืองและวัดวาอารามต่างๆโดยปรากฏทั่วไปในภาคอีสานภาคเหนือและภาคใต้ และเพื่อให้เป็นการกระทำอันไม่เกี่ยวกับฝ่ายรัฐบาลคณะราษฎรจึงก่อตั้งสมาคมคณะรัฐธรรมนูญในลักษณะเอกชนเพื่อทำหน้าที่ในการเผยแพร่ลัทธิรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้งโดยมีงานใหญ่ที่จัดเสมอๆคือ วันฉลองรัฐธรรมนูญสิบธันวาคม ทั้งนี้สมาคมคณะรัฐธรรมนูญประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้สถาปนาสมาคมตลอดจนบุคคลที่มีส่วนในการโค่นล้มรัฐบาลพระยามโนและปราบคณะกู้บ้านกู้เมืองเป็นต้น ซึ่งสมาคมคณะรัฐธรรมนูญได้มีแนวคิดการจัดกิจกรรมใหม่ในวันรัฐธรรมนูญสิบธันวาคมสองสี่เจ็ดเก้าเป็นครั้งแรก เช่นการประกวดนางสาวสยามเพื่อจูงใจให้ผู้คนมาเที่ยวงาน แต่ในภายหลังได้ถูกนำไปเป็นสัญลักษณ์เทพีรัฐธรรมนูญเพื่อโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนเคารพในลัทธิบูชารัฐธรรมนูญ โดยอ้างอิงรูปแบบจากการสร้างเทพีแห่งเหตุผลในลัทธิบูชาเหตุผลของมักซิมิเลียง ลอแบสปีแยร์ช่วงเหตุการณ์หลังการปฏิวัติฝรั่งเศสนั่นเอง และในวันฉลองรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดเก้า นั้น กระทรวงมหาดไทย ภายใต้การนำของรัฐบาลพระยาพหล ได้จัดทำหมุดคณะราษฎร ฝังเอาไว้ที่พระลานหน้าพระราชวังดุสิต เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และพึงระลึกถึงเหตุการณ์ ครั้งยึดอำนาจมาจากพระมหากษัตริย์เมื่อปี สองสี่เจ็ดห้า ในขณะที่คณะราษฎรกำลังสร้างลัทธิการปกครองใหม่ขึ้นมา การทำลายล้างวัฒนธรรมที่ยึดโยงกับระบอบเก่าก็ยังดำเนินต่อไป และรุนแรงยิ่งขึ้น